3 2 1 <laughs> action สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกคนเข้าสู่ Facebook ส่วนตัวนะ สุวพัฒน์ปราดา <laughs> เราจะมาดื่มนะ ดื่มผลิตภัณฑ์นะ ดูแลสุขภาพ ที่จะควบคุมในส่วนของน้ำหนักตัวแล้วก็ขับของเสียดีท็อกซ์ลำไส้ วันนี้เช้าอากาศดีมากทุกคน อากาศดีสุดๆเลยสำหรับตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านนะ แล้วก็มีแสงแดดกำลังเข้ามาสู่ร่างกาย <laughs> แสงแดดเบาๆเนาะ แสงแดดเบาๆ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะรอเพื่อนนิดนึง หลายๆคนยังไม่ตื่น เพราะว่ากำลังงัวเงียในที่นอน เพราะว่าวันหยุดด้วย วันเสาร์ด้วยเนาะ หรือว่าหลายๆคนกำลังจะไปทำงาน อาจจะทำงานวันเสาร์ หรือบางคนกำลังพักผ่อนเนาะ กำลังพักผ่อน หรือว่าทำงานมาเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ย ค่อยมาดูไลฟ์ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้เราก็มาไลฟ์สดนะ ทาง Facebook ส่วนตัวนะทุกคนนะ หลายๆคนคงจะยังไม่ตื่นเนาะ วันนี้เราก็อยู่หน้าบ้าน เราจะดื่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสมกับกาแฟดำกันดีกว่าทุกคน ใครที่ชอบดื่มกาแฟดำในช่วงเช้า แล้วก็อยากจะหาอะไรที่จะมาดูแลสุขภาพนะ แบบองค์รวมก็สามารถที่จะคุยกันได้นะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ สามารถดื่มได้ทุกคน สามารถกดใส่ได้เลยนะ ประมาณ 4-5 ปั๊มได้เลยนะ หรือว่า 2 ช้อนโต๊ะได้เลยนะ แบบนี้ แบบนี้ทุกคน เพราะว่าเราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้ว พอดีว่าจะกินก็เลยมาไลฟ์สดด้วยนะ ก็เลยมาไลฟ์สดด้วย น้ำมะพร้าวสกัดเย็นปราด้าโคโค่นะ ตัวนี้ปราด้า cocooil เราก็ดื่มได้ทั้งกินทั้งทานในขวดเดียว กระปุกเนี้ย 250 ml นะ ดื่มได้ประมาณ 20-30 วัน 1 เดือนนะทุกคน นี่คือกาแฟดำที่เราต้องกินในช่วงเช้า <laughs> ทักทายกันด้วยนะทุกคนนะ ทักทายกันด้วยใครที่บอกว่ากำลังชิวๆนะกำลังชิวๆกับการนอนอยู่ หรือว่างัวเงียกำลังแบบว่าเลื่อนฟีดทีวี หรือว่าเลื่อนฟีดโทรศัพท์อยู่นะ เห็นไลฟ์นี้ก็ทักทายกันด้วยนะ กดหัวใจถูกใจก็ได้ หอมมาก หอมกาแฟดำแล้วก็หอมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อ Padacoco oil Extra Virgin Coconut Oil ตัวนี้นะทุกคน มามามาดื่มแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าตามด้วยอีกหนึ่งแก้วนะกำลังร้อนอยู่ทุกคนกำลังร้อนอยู่เราไลฟ์สดเสร็จปั๊บเราก็จะไปทำข้าวโอ้นะใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะ ท้องผูก ขับถ่ายยาก หรือจะ ควบคุมในเรื่องของน้ำหนักนะ ถ้าใครดื่มแบบนี้คือจะคุมหิวอิ่มนานได้ดีมาก 7-8 ชั่วโมงอ่ะ ไม่ค่อยหิวข้าว ไม่ค่อยกินของหวาน จริงๆนะ จริงๆทุกคน เชื่อเลย เชื่อเลย เพราะว่าเรากินแบบนี้คือข้าวไม่ค่อยหิว <laughs> กินน้อยมากนะ กินข้าวน้อยมาก ก็คือมันเป็นการ เขาเรียกว่าบล็อกเนาะ บล็อกในส่วนของอาหารด้วยนะ เราต้องดูแลหุ่นด้วยนะทุกคน ดูแลสุขภาพ มันร้อนอยู่ หอมมาก หอมสุดๆ <laughs> เป็นเพียวเวอร์จินทุกคน หรือบางคนว่า เออ ลองกินเพียวให้ดูหน่อยนะ น้ำมะพร้าวสกัดเย็นกินเพียวได้ไหม กินเพียวได้อะทุกคนนะ วันนี้คือเป็นวันที่กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบเพียว ประมาณ 2 ถึง 3 ช้อนโต๊ะแล้วเนี่ย <laughs> กินเพียวแบบนี้ก็ได้นะ ง่ายๆทุกคน กินเพียวแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ หอมมากเลย หอมสุดๆ หอมจริงๆ แบบนี้เห็นไหม แล้วก็คนแบบนี้เลย แล้วก็ดื่ม แก้วสวยมากเนาะ ของ Amazon ใช่ไหมเธอ ดื่มง่ายนะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นการดูแลสุขภาพนะทุกคน มาลดพุง ลดน้ำหนัก ลดสัดส่วน ลดไขมันในเส้นเลือด เผาผลาญไขมันนะ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะ ขับถ่ายยากนะ 2-3 วันครั้งถ่ายครั้งหนึ่ง ไม่เอาแล้วนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ เราต้องมาดื่มอะไรที่มันแบบว่าดูแลสุขภาพ บางคนบอกว่าไม่ผสมกับกาแฟดำก็ได้ กินเพียวก็ได้ ผสมกับน้ำอุ่นก็ได้ ผสมกับน้ำมะนาวก็ได้ ผสมกับคอลลาเจนก็ได้ เครื่องดื่มอื่นๆก็ได้ ที่มีน้ำตาล หรือคุณจะผสมกับโยเกิร์ตก็ได้นะ ได้เหมือนกัน หรือว่าคุณจะใส่น้ำมะพร้าวสกัดเย็นใส่กับสลัดเนาะ ทำสลัดทานนะ ก็สามารถใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ บีบลงไปนะ บีบลงไปก็จะได้กลิ่นหอมๆของมะพร้าวนะทุกคน สลัดของคุณก็จะอร่อยมากนะ เพียวเวอร์จิน <laughs> เพียวจริงๆนะ เพียวจริงๆ กินง่ายมาก ยังร้อนอยู่ทุกคน กาแฟยังร้อนอยู่ อ่ะ ชนแก้ว ดื่มง่าย ถ้าผสมกาแฟดำแล้วคือมันจะทำให้เราดื่มง่ายขึ้นและหอมด้วย มา โอเคนะทุกคน ไลฟ์เท่านี้แหละนะ เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นนะ ไม่ว่าจะเรื่องของ Facebook ส่วนตัวก็จะออกมาไลฟ์ด้วย แล้วก็แฟนเพจก็มาไลฟ์ด้วย ใครที่มีแฟนเพจ Facebook นะ มี 2 เพจตอนนี้ที่ทำเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นโดยตรง คือมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นราคาถูกนะ สามารถไปติดตามกันได้นะ เพจนี้ 1 เพจ เพจหลักเลย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นราคาถูกนะ สามารถพิมพ์ชื่อแล้วมันจะเข้ากลุ่มด้วยนะ เข้าทาง Facebook แฟนเพจ แล้วก็กลุ่มด้วย และอีกเพจหนึ่งคือ Padacoco oil นะ ชื่อแบรนด์นี้เลยนะทุกคนนะ สามารถไปติดตามกันได้ รวมถึงช่อง YouTube ปราด้าพารีวิว ก็สามารถที่จะเข้าไปกด Subscribe ได้นะทุกคนเนาะ ดื่มเสร็จอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าตามด้วยอีกหนึ่งแก้ว โอเคไหม มันก็จะเผาผลาญดีท็อกไขมัน แล้วก็ของเสียในร่างกายของเรานะ อีกประมาณ 15-20 นาทีคุณต้องรีบเข้าห้องน้ำ เพราะมันจะถ่ายท้องดีมากนะ จริงๆ <laughs> นะ 7 นาทีแล้วทุกคน โอเค สำหรับวันนี้เนาะ เวลาหมดแล้ว ไปก่อนนะ อย่าลืมกันแล้วกัน แล้วลืมบอกโปรโมชั่น <laughs> จะไปก็ไม่ได้ลงสักที สำหรับขวดเล็กนะ ขวดขนาดกลางแบบนี้นะ 250 ml นะ 1 ขวดนะ จะส่งฟรีทั้งแบบโอนและปลายทาง 290 บาท ถ้าคุณสั่ง 2 ขวดในวันนี้นะ สั่ง 2 ขวดในวันนี้จากปกติ 580 บาท เหลือในราคา 490 บาทนะ ลดราคา เคาะราคาเลย ฟรีทั้งแบบปลายทางแล้วก็แบบโอนนะ ค่าส่งไม่ต้องบวกเพิ่มนะ ขนาด 500 ml ราคาอยู่ที่ 390 บาท ก็ฟรีค่าจัดส่งเช่นเดียวกันแบบโอนและปลายทางนะ สำหรับพิเศษนะ 2 ขวดนี้นะ 2 ขวดนี้นะจ๊ะ ในราคา 490 บาทเท่านั้นเองนะทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า